สวัสดีครับผมกับบอลนกเขาใหญ่นนทศรี Channel นะครับผม นี่ก็มาต่อนกกับปู่แขกสองคนครับ ปู่แขกเอานกริ้วตันมาหัดครับผม ผมก็ขี่เมาตามเดิมครับ ต่อไปต้นสมมอมันครับติดต้นกระเดา เสียงคู่หลายเทียแล้วครับ คู่ว่าขาดระยะจักเทีย ยังติดบ่ติดครับผม หนังมันเดี๋ยวเห็น ถ้าผมมีโอกาสด้วยครับ น่าจะติดนะครับคิดว่า น่าจะติดนะครับนก ผม เดี๋ยวเบิ่งว่าผิดนะ มันพะเนียดมันที่ไหมครับมันบ่สอดปีกบ่เห็นดินนะครับ คิดว่าน่าจะติดนะครับแต่ก็บ่รู้กันมันคู่ดูโพดครับ คู่โดน แต่ว่าเดี๋ยวแปลงที่ก็คือยังนกถึกอยู่ครับ คือยังนกถึกอยู่ในพะเนียดอยู่ จักแม่นบ่แม่นครับ เพิ่งหนึ่งก็คือบ่แม่น เนี่ยมันอยู่ไกลเนาะครับผม บางใดก็เหลียวก็บ่เห็น ต่อนกต่อคู่ดูดูครับ คู่ยาว เดี๋ยวคู่เดี๋ยวคู่ ขาดระยะเทียเลยครับ นี่ก็ว่าสิพากันเมาลงเราสิย้ายไปของใหม่เนาะครับผม ต้นไม้มันก็ งามันหลายโพดครับ งามันหลายแห่งโพด ก็เลยบ่แน่ใจนะครับ จักว่าถึกบ่ถึก แต่ก็บ่เห็นเป็นดอกนะครับ ผู้เขียกำลังเอาลงครับผม ผู้เขียนกไม้มาหัด ออกเทียสองนี่ครับนกริ้วตัน เพิ่งเอามาพร้อมกันนะครับกับของผมอยู่บ้าน ผมก็ บ่เห็นดิน บ่เห็นบินโอ้ตีดีครับโอ้เรียบร้อยไปแล้วครับผมดิ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วครับเห็นดินขนแตกแล้วครับผม ขี่เมาจัดแล้วครับแต้มที่แปดแล้วครับผม วันนี้เห็นดินเต็มๆเลยครับวันนี้ เป็นนกเสียง กลางๆนะครับได้ยินเสียงขันอยู่ ฝั่งตรงข้ามครับผม แต่ว่าเป็นนกใหญ่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งผีเป็นสีลายก้อนเต็มอยู่ ขี่เมาคูดูอยู่ครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับแต้มที่แปดของขี่เมานะครับผม ถ้าว่าก็เดี๋ยวมันก็หลายกว่าก็บ่ทำหลายครับผม ใส่แบบลงๆนะครับ ติดอยู่ปัว มันคู่ประขาดระยะไหมครับ คู่ตลอดเลยครับผม เที่ยวคู่เที่ยวคู่มันก็เป็นแต่ติดอยู่เนาะครับ งาใส่ก็ถือว่าดีอยู่ ผมก็ไม่ได้ออกหลายมือแล้วครับผม นะครับผม เดี๋ยวลงไปเบิ่งนะครับ โอ้ โอ้ลมพัดครับลมพัด ไอ้เจ้าครับผม เสนียด มันเองครับ เสนียดที่ซื้อมาพร้อมกันกับนกครับผม นกต่อกับเที่ยวคู่เที่ยวคู่ครับผม ใส่ต้นสมอใหญ่ครับผม งาก็หลายโพดครับ แต่ว่าก็สิติดแต่แรกๆนะครับ เพราะว่าเสียงนกต่อคู่ตะโดนนะครับคู่บ่ขาดระยะจักเที่ย ได้ยินเสียงมันขันอยู่ครับ นกป่า ได้ยินเสียงขัน แต่นกขันแป๊บเดียวครับผมมาเข้าเลยครับผม ถือว่าล้านครับอยู่ครับ ถือว่าล้านแฮงอยู่ ขี้เมาอีกแล้วครับผมแต้มที่แปดแล้วครับขี้เมา ถือว่ามันนะครับมื้อนี้ เน็ตหน่อยหลังเก่าแล้วครับ มาครับผม ที่ใหญ่ต้นนะครับผม ที่ใหญ่ต้นไม่ใส่อีกครับผมแต่ว่าก็ค่ำแล้วล่ะครับใกล้ที่หาโมงแล้วครับผม ออกมาบาง เกือบที่สี่โมงนี่เนาะครับพากันออกมากับปู่แขกครับผม เดี๋ยวเราย้อนใหญ่ต้นอีกนะครับว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ ขี้เมาจัดให้แล้วครับแต้มที่แปด